ชนะเลิศอยู่หนึ่งทีมใช่ไหมครับทีมไหนครับ เออชึกชึกตอนแรกผมคิดว่าคุณจะตกรอบแรกด้วยซ้ำไป นะครับเพราะเห็นผู้นำทีมคุณแล้วแบบโอ้โห ตาเชื่อมมาเลยอ่ะขออนุญาตมอบเป็นของที่ระลึกให้กับทีมนี้ด้วยกันครับเดี๋ยวไปแบ่งกันใช้นะสำหรับทีมที่อยู่รอดปลอดภัยนะครับอ่ะสำหรับทีมอีกสี่ทีมคุณไม่ต้องน้อยใจนะครับคุณไม่ต้องน้อยใจนะครับ ทีมที่ชนะเลิศนะเราเป็นทีมเดียวฉะนั้นทีมนี้จะถูกยุบ ทีมที่ที่ชนะเลิศจะเป็นทีมทีมที่ถูกยุบ นะครับเอาอะไรนะ เอาคืนเลยเหรอเออเอออ่ะนะครับ ให้คุณเลือกคุณมีกัน เรามีสี่ทีมนะครับ สองสี่หกแปดสิบ ทีมละเลือกเลยครับจะอยู่ทีมไหนครับ สองคนครับไปอยู่หนึ่งทีมทีมทีมละสองคนอ่ะเชิญครับ อ่ะสลายครับ อ่ะมาอยู่ทีมนี้สามคนก็ได้ครับ ทีมนู้นสอง เอาเป้าเยอะ อ่ะสามใช่ไหมครับอ่ะทีมนี้รบกวนขยับมาอยู่ด้าน มุมด้านนี้หรือว่าอยู่ตรงด้านหลังก็ได้ครับ อืม ในขณะที่เรารอจัดทีมอยู่สำหรับผู้ที่ถูกคัดออกเมื่อวานอยู่ไหนครับห้าท่าน ผู้ที่ถูกคัดออกเมื่อวานเป็นตัวถ่วงทีมอ่ะที่เพื่อนเพื่อนอ่ะยืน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  มีห้าคนคุณสุชินอยู่ไหนคุณชิน คุณคุณคุณชินมานี่เมื่อคืนเขาเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าไว้ให้คุณคุณไปไหน อะไรนะ เอาเอาเอาออกไปซื้อยารู้ตัวว่าถูกคัดออกจากทีม ไม่คือเมื่อคืนทุกคนก็ลงคะแนนเสียงแล้วนี่คือห้าคนที่จะต้องเป็นตัวถ่วงทีม คุณมองหน้าเพื่อนร่วมชะตากรรมคุณ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่เจี๊ยบอีกรอบแล้วกันเชิญครับ อ่ะเรามีของรางวัลพิเศษให้กับคนที่ถูกคัดออกจากทีมเมื่อคืน พี่เจี๊ยบมอบใครจะ แบบไหนเชิญตามสะดวกเลยครับ
ไอ้ชินอย่างนี้ฟูทิ้งไปเลยแมนยูทิ้งไปเลย
อ๋อมีการเลือกด้วยโอ้โหเอาตัวใหญ่ อ่ะ
ตัวใหญ่ผมก็ได้ครับ
อยากโดนคัดออก
<laughs> อ่ะ โอเคครับอ่ะตกลงพี่ชินอยู่ทีมไหน
ไม่มีทีม เนี่ยครับ
อ๋อเจ็บแขนกิจกรรมนี้ไม่ต้องใช้แขนเยอะ นะครับอ่ะเลือกเลยครับอยู่ทีมนี้แล้วกันนะครับทีม ทีมทีมนี้เยอะละอ่ะอยู่อยู่ทีมนี้อ่ะเชิญครับนั่งนั่งเลยครับ
แล้วติ่งทีมไหนอะ แล้วติ่งทีมไหน ทีมไหน
อ่ะผมขออนุญาตใช้โต๊ะ โต๊ะตรงมุมนี้แล้วกันนะครับขอใช้ มุมนี้เป็นจุดแล้วกัน นะครับอ่ะทั้งทั้งสี่ทีมตอนนี้จากห้าทีมเราเราเหลือสี่ทีมคุณอย่าชนโต๊ะนะครับ กิจกรรมนี้ผมเรียกว่ากิจกิจกรรม The Tower นะครับ The Tower นะครับเดี๋ยวให้แต่ละทีม